ครับก็ตอนนี้นะครับมาขับเรือ นะครับ อยู่ข้างๆสนามบินสุวรรณภูมินะครับอันนี้หอเรดาร์นะครับ หอเรดาร์ของสนามบินสุวรรณภูมินู่นเครื่องบินขึ้นอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู นะครับกำลังขึ้นนกแอร์สีแดงนู่นนะครับไปนู่นแล้ว อันนี้เรือ15 ฟุตนะครับ เรือ15 ฟุตเครื่อง18แรงนะครับ ติดผักตบนิดหน่อยนะครับอาจจะสะดุดสวะอะไรสักหน่อยนะครับ ดู นะครับสะดุดนิดนึงนะครับนี่นกบรรยากาศสวยมากนะครับยามเย็นนะครับบรรยากาศดีอากาศดีนะครับ เย็นสบายนะครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับแถวนี้มันมีคลังน้ำมันอะไรด้วยไม่รู้ผมไม่รู้ว่าคลังน้ำมันอะไรชาวบ้านก็อยู่กันแถวนี้เนาะ นี่ คลังน้ำมันอะไรไม่รู้นะครับตรงนี้ ผมขับมาในคลองไม่เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนาะ นี่ สวยครับสวยงามบรรยากาศดีนะครับ ท้องฟ้าแดงเลยนะครับไม่รู้จะเรียกว่าแดงหรือเหลืองเนาะมันเหลืองๆแดงๆส้มๆมานะครับ ก็ขับเรือ กินข้าวกันเสร็จแล้วก็ขับกลับนะครับ คลังน้ำมันอะไรไม่รู้ครับ คลังน้ำมันอลูมิไลท์นะครับคลังน้ำมันอลูมิไลท์นะครับไปแปลกันเอาเองนะ นี่ บรรยากาศสวยครับท้องฟ้าเหลืองส้มอะเนาะมันจะออกเหลืองเหลืองแดงๆออกเป็นแนวส้ม ก็ขับเรือเล่นในคลองอันนี้น่าจะคลองบางจะโหลง คลองบางจะโหลงอะไร อะไร ข้างหลังเขาเล่นอะไรกันไม่รู้นะครับ <laughs> เฮฮากันใหญ่นะ มีนกบิน บรรยากาศสวยงามบรรยากาศสวยงามครับผมอากาศเย็นสดชื่นมากเลยครับ ตอนกลางวันแดดจะไม่ค่อยร้อนเนาะข้างหน้ารู้สึกจะมีเรือยกยอนะครับดำๆอยู่ไกลๆนะครับตาผมดีแต่กล้องมองไม่เห็นนะครับยังมองไม่เห็น นี่ บรรยากาศมันสวยมากครับ แสงก็เริ่มน้อยแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาน่าจะกี่โมง6:30นะครับ6:30ใกล้มืดข้างหน้าเรือยกยอนะครับ ข้างหน้าเรือยกยอสองลำนะครับจอดคู่กันอยู่นะครับ น่าจะสองลำนะครับจอดคู่กันอยู่ ใหญ่ยาวเลยเรียกว่าจอดครึ่งคลองเลยแล้วครับสองลำก็มีชาวบ้านนะครับ ติด ผักตบหรืออะไรอีกแล้วนะครับ ก็สะดุดหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นเรือที่เหมาะกับวิ่งในทะเลที่ไม่มีอุปสรรคนะครับ อันนี้พอดี มีอุปสรรคผักตบบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะมีสะดุดบ้างนะครับ แต่ถ้าในทะเลนี่ก็วิ่งกันยาวเลยนะครับ เพราะในทะเลจะโล่งนะครับไม่มีอุปสรรคเหมือนในคลองเนาะอย่างในคลองเนี่ยมันจะมีเพื่อผักตบหรือถุง อะไรที่มันไหล ลงมาหรือมีคนทิ้งลงมานะครับ มันก็จะมีติดขัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นธรรมดานะครับแต่ถ้าเรือหางยาวนี่ ก็จะวิ่งสะดวก กว่านะครับเพราะว่าหางมันยกหลบได้หรือว่าติดปุ๊บยกหางกระดกมันก็จะหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ใช้งานต่างกันนะครับความสบายก็ต่างกันนะครับอันนี้เรือยกยอลำเดียวเนาะแต่เขาใหญ่ลำใหญ่เลย นะครับในเป็นไม่ใช่เรือนะครับแพนะเลยมองว่ามันใหญ่เนาะนี่ นะครับแพยกยอ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ใช้เป็นโฟมนะครับนี่โอ้โหใหญ่มาก นะครับเต็มกองเลยนะครับโอ้โหใหญ่จริงๆนะครับเท่ากับรถ10 ล้อเลย <laughs> โอ้ใหญ่จริงๆติดเครื่องมีเรือน้อยด้วย <laughs> มีเรือน้อยพ่วงหลังด้วยนะครับเรือน้อยพ่วงหลัง ก็ยามเย็นอากาศดีนะครับ อากาศบริสุทธิ์มากเลยนะครับ เย็นสบายนะครับใครมีเรือก็มาขับเล่นได้นะครับสะพานริมคลองก็มีนะครับมันจะมีสะพานริมคลองด้วยมาขับรถเล่นได้นะครับก็ขับ เลาะมานะครับตรงไหนมีคลองนะครับดูเปิดดู GPS ก็ได้นะครับใครอยู่ แถวที่มีคลองนะครับมันจะมีสะพานเลาะริมคลองขับมอเตอร์ไซค์เลาะเล่นไปเรื่อยๆได้นะครับ แล้วก็ถ้า มันก็มีหลายสายเนาะหลายคลองอยู่ที่ว่าคลองไหนบรรยากาศเป็นยังไงนะครับแต่คลองนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็อีกคลิปหนึ่งเนาะผมถ่ายที่ ริมสุวรรณภูมิฝั่งแถวประเวศนะครับฝั่งแถวประเวศฝั่งแถวไอ้เกาะลันตาไปทางนั้นนะครับทางที่จะไปวัดหลวงพ่อโต ได้นะครับมันตรงนั้นจะสวยงาม มากๆนะครับ กลางคืนไฟก็สว่างสองข้างทางจะมีไฟ LED นะครับ กินนารีนะครับกินนารีหรือหงส์อะไรเนี่ยนะครับ สว่างสองฝั่งข้างเลย นะครับ และมีสะพานปูนเหมือนแบบริมคลองอย่างนี้ครับสะพานปูนเลาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ รถมอเตอร์ไซค์ขับได้นะครับ ชาวบ้านเขาก็ขับ กันไปทั่วนะครับ เราก็ นะครับ ขับเข้าออกตามซอกตามซอยเลาะตามริมสะพานไปได้ยอก็มีเยอะนะครับนี่มียอมีแพยอ แพโฟมแพกะลอนน้ำมันนะครับก็ชาวบ้านหาปลา หาอะไรกินกันนะครับ หากินบ้างเหลือจากกินก็ขายนะครับ แล้วก็จะมีเรือที่เขาแบบ ขับไปเรื่อยๆนะยกไปเรื่อยๆทั้งกลางวันก็มีกลางคืนก็มีนะครับ ก็เป็นวิถีของชาวบ้านชาวประมงพื้นบ้านนะครับประมงในคลองนะครับข้างหน้าก็มีเรืออีกหนึ่งลำ น่าจะเป็นยอนะครับน่าจะเป็นแพนะครับเพราะว่าเห็นใหญ่ๆอยู่ นะครับอยู่ริมข้างขวานะครับ เป็นแพยกยอนะครับ ก็ยกกลางคืนก็น่าจะสบายดีนะครับ นี่แพยกยอนะครับ นะครับยก ไปก็กินข้าวไปนะครับ อยู่ริมคลองก็น่าจะดีนะครับมีบ้านอยู่ริมคลองอย่างเงี้ยนะครับน่าจะ อากาศเย็นสบายนะครับ มีเรือก็มา พายเล่นขับเล่นนะครับหรือตกปลาหากับข้าวเงี้ยนะครับ ก็น่าจะสะดวกดีมันจะมีคลองเล็กคลองน้อยทะลุถึงกันนะครับ คลองนี่ไปได้ทั่วนะครับไม่มีคลองตันนะครับมีแต่จะ เขาปิดประตูระบายน้ำ หรืออะไรเงี้ยนะครับถ้าน้ำมันไม่ไหล <laughs> น้ำมันไม่ไหลหรืออะไรเงี้ยครับเขาอาจจะ ปิดประตูระบายน้ำกักน้ำเอาไว้นะครับ แต่ถ้าหน้าน้ำ หน้าน้ำไหลนะครับเขาก็จะเปิดประตูระบายน้ำตลอด หรืออีกอย่างหนึ่งก็ งานโยนบัวรับบัววัดหลวงพ่อโตนะครับ ทุกประตูต้องเปิดนะครับเพราะว่าเปิดให้ประชาชนนะขับเรือมาจาก ทุกสายน้ำเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับมาที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อมาโยนบัววัดหลวงพ่อโตตอนนี้เรากำลังจะผ่านอบต.หนองปือนะครับอบต.หนองปือนะครับ น่าจะตำบล หนองปือครับตำบลหนองปือนะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็อบต.ใหญ่โตนะครับ มีเรือมีแมคโคร นะครับเต็มนะครับ แน่นๆนะครับก็ เดี๋ยวมันแสงเริ่มน้อยลงน้อยลงแล้วล่ะครับ ก็ ในโทรศัพท์นี่ยังเห็นเป็นแสงแบบเป็นเงาเงาอยู่นะครับแต่ในของจริงนี่แสง จะน้อย จะมองเห็นเป็นดำๆแล้วนะครับไม่เห็นเป็นเหมือนในโทรศัพท์ว่าจะเป็นแดงๆเงาๆอยู่นะครับ ครับ ก็แสงน้อยลงน้อยลงนะครับมันก็จะมองเห็นได้ยากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไฟฉายมาส่องทางให้คนขับละ มัน แต่มันก็ยังเห็นอยู่นะยัง เดี๋ยวค่อยเอาดีกว่าคนขับก็ยังเห็นผมก็ยังเห็นนะ เดี๋ยวแต่ผมว่าเอาเลยดีกว่านะมันมองไกลๆไม่ค่อยเห็นละ เดี๋ยวหาไฟฉายก่อน เอามาใส่ไฟฉายคาดหัวครับ มันจะมีผักตบมีสวะมีอะไรเนี่ยนะครับ เนี่ยก็เปิดไฟก็สว่างขึ้นมานะครับ มันเริ่ม จะมืดนิดๆแล้วนะครับ แมลงก็เยอะนะครับเนี่ยแมลงก็มีบ้างนะครับแต่ก็ มันเห็นเรือมันก็ยังพอหลบทันนะครับเรือไม่ได้วิ่งไวมากนะครับ ขับเล่นเพลินๆสบายๆไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนนะครับ วันหยุดพักผ่อน ก็ขับเรือเรื่อยๆนะครับอันนี้ชาวสวนเขาจะปลูก ผลไม้นะครับจะมีผลไม้บ้าง ผักอะไรที่กินได้บ้างนะครับ คนที่อยู่ริมคลองนะครับเขาจะปลูก นะครับก็มีกระทงกระท่อมมา นั่งมานอนกัน นะครับ พักผ่อนนะครับเพื่อเป็นสวนของเขานะครับสวนเล็กๆนะครับ ขับเรือเล่นก็ยาวไปนะครับ เดี๋ยวเรือ กำลังหาเครื่องใหญ่ๆกว่านี้นะครับจะได้ขับคล่องๆ กว่านี้นะครับอันนี้เรือเครื่องมัน18แรงนะครับแล้วเรือมันใหญ่ มันก็จะ กำลัง ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ นั่งบนมันจะได้เห็นชัดๆหน่อยจะได้เห็นชัดกว่า อันนี้ผมมานั่งเก้าอี้ตกปลาแล้วนะครับมันจะเห็น คนขับจะเห็นชัดผมก็จะส่องไฟได้ ชัดเจนกว่านะ มีเรือยกยออยู่ข้างหน้านะครับ มีเรือยกยออยู่ข้างหน้า มีอยู่นู่น นะครับ นะครับมีเรือยกยออยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ เขาถ้ามีเรือมาเขาก็จะส่งไฟให้นะครับเรือยกยอนะครับ <laughs> ถ้ามีเรือมามีอะไรเขาก็จะส่งสัญญาณนะครับว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะมีไฟส่อง อยู่เนี่ยนะครับ ข้างหน้าก็รู้สึกว่าจะมีอีกนะครับคนหาปลา นะครับอยู่ริมฝั่งหรือ เปล่านะครับ ไม่อยู่ริมฝั่งก็ยอแล้วครับอยู่กลางคลองแล้วมีไฟ เห็นไฟอยู่ไกลๆ หรือจะเป็นไฟริมทางหรือเปล่านะครับยังไม่รู้นะครับ ก็ ครับ ก็อันนี้มียอนะครับก็ติดไฟยกเลยนะครับ นี่อันนี้ก็มียอนะครับ เจอผักตบก้อนขวางคลองนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนี้บางสุด เจอผักตบขวางคลองเขาแล้วครับ นะครับผักตบขวางคลองก็เดี๋ยวค่อยๆดันไปได้นะครับ ดันไปได้นะครับ นี่ค่อยๆนะครับไปแต่ถ้าเรือหางยาวนี่วิ่งลอยข้ามได้เลยนะครับแต่ถ้าเรืออันนี้หางมันจะ อาจจะ ไปเกี่ยวกับผักตบได้นะครับ นะครับ ก็ต้องดู คอยดูนะครับถ้ามันเกี่ยวกับผักตบนะครับต้องคอยเอายกหางหลบ ต้องคอยดูคอยเขี่ยนะครับผักตบ โอเค เขี่ยเสร็จเรียบร้อยเราไปกันต่อได้นะครับ เรียกว่าคลิปยามดึกนะครับคลิปยามเย็นยามมืดนะครับ ถ่ายกันเย็นๆมืดๆเลยทีเดียวนะครับ โอเค ไปต่อครับ พอเปิดไฟยกยอเปิดไฟปุ๊บแมลงมันจะมากิน แมลงมันจะมาเล่นไฟนะครับ แมลงมันจะมาเล่นไฟ ก็ มากินไฟแมลงมาเล่นไฟนะครับ <laughs> ส่วนปลามากินแมลงที่ พลาดล่วงน้ำหรือหมดแรงกินจนหลอดไฟล่วงน้ำนะครับ ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ริมฝั่งคลองนะครับ ตรงนี้มันจะมีไอ้บ้านสวนหนองงูเห่านะครับ นะครับ เป็นบ้านของชาวบ้าน นะครับ ก็ไปไหนผมก็จะพกไฟฉายไปด้วยนะ พกติดรถหรือติดตัวไปนะครับ มัน มีอะไรก็ช่วยได้นะตอนนี้เป็นไฟฉายแรงสูงนะครับ ซูมเข้าออกได้นะครับ ไฟฉายแรงสูงซูมเข้าออกได้นะครับ มันก็โอเคดีเป็นถ่านชาร์จเปลี่ยนถ่านได้ถ่านหมดก็เปลี่ยนถ่านได้นะครับ มีถ่านสำรองไป ไม่ต้องกลัวว่าจะหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหมด กลางทางหมดก็เปลี่ยนถ่านได้ไม่ต้องกลัวนะครับ มีผักตบข้างหน้านะครับ มีอุปสรรคข้างหน้าเนี่ยนะครับ มีอุปสรรคข้างหน้าแต่เราก็ไปได้นะครับ ไฟฉายในน้ำมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ถ้าส่งกระทบกับอะไรมันจะเห็นชัดเจนนะครับ ถึงแล้วนะครับ เราถึงที่หมายนะครับของเราแล้วนะครับ อยู่ริมคลองนี่นะครับ เราจะจอดเรือเอาไว้ตรงนี้
ขึ้นมาก่อนเลยป่ะ
ขึ้น
ไม่ต้องนั่งเรือข้าม ขึ้นนี้แล้ว
นี้ก็ขึ้นยากต้องไปขึ้นบันไดตรงนู้น
ไม่เป็นไรเรือก็ได้
ต้องขึ้นบันไดตรงนู้น
เดี๋ยวพี่เอาเรือมาก็ได้
นี่ครับฟอร์ซ่านะครับฟอร์ซ่านะครับ เอามานะครับ เป็นขับมอเตอร์ไซค์มาขึ้นเรือกันนะครับ แล้วก็นี่นะครับ CBR นะครับ จอดอยู่โน่น
เข้าล่องได้ป่ะ
เข้าได้ช่องใหญ่ ก็ลงจากเรือนี้ขึ้นเรืออันนู้น อันนี้เราจะส่งผู้โดยสารก่อนนะครับ เราจะส่งผู้โดยสารก่อน เดี๋ยวผมจะหยุดถ่ายก่อนเนาะแค่นี้ก่อนเราถึงที่หมายแล้วครับ